Hi ค่ะกระเทย อันนี้เราจะมาเจิมนะคะฮีโร่ตัวใหม่ใน Smite นะคะอ๋อนางชื่อว่า Morgan Le Fay นะคะเป็น mage ชนีนะคะตัวนี้เป็น ลูกพี่ลูกน้องกับคิงอาร์เธอร์นะคะอ๋อแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของ เมอร์ลินเมอร์ลินเป็นอาจารย์ของนางนะคะอ๋อมีความสัมพันธ์กันนะคะโอเคค่ะอ่ะแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า skill ของนางมีอะไรและสามารถทำอะไรกันได้บ้างนี่แค่กระเทยเอาไปค่ะ ตีปกติก็จะเป็นแบบว่าเอาดาบฟาดไป มันก็ตีไปข้างหน้า เป็น mage ที่แบบว่า mage บูบูนิดนึงดูบูบูนิดนึงแต่เป็น mage นะคะ mage ชนีนะคะท่าหนึ่งกดแล้วปุ๊บจะมี3สีค่ะดูข้างล่างสีแดงสีเขียวสีม่วงแต่ละสีจะต่างกันไปสีแดงเวลาปาไปปุ๊บ
Taste the wicked blade!
จะเป็นแบบว่าเหมือนกับใบ้ๆนิดนึง stun ใบ้ๆนิดนึงอะไรอย่างนี้ เขาเรียกว่า taunt ใช่ไหมประมาณ taunt อะไรประมาณนี้นะ ท่าสองเป็นสีเขียวปาไปปุ๊บ
A spell most sinister!
จะเป็น slow slow แบบหนืดเลยค่ะอย่างหนืดเลยค่ะ ยิ่งอยู่ท่าหนึ่งนะคะเป็น หนึ่ง
Taste the wicked blade!
ท่าหนึ่งมีสามท่านะคะ1 1 1 2นี่เป็น1 2สีเขียวโอเค ต่อไป1 3จะเป็นสีม่วงท่าหนึ่งอันที่สามเป็นสีม่วงปุ๊บ
A spell most sinister!
จะมีลูกสาวออกมาตี นะคะซึ่งลูกสาวเนี่ย
Oh, my plans have yet to be realized.
สามารถมีได้มากกว่า1 ตัวตามจำนวนศัตรูที่โดนปุ๊บอันนี้โดนกี่ตัวโดน4ตัวก็จะมีลูกสาวมา4คนนะคะ
Oh, my plans have yet to be realized.
ไม่ดูใหม่ นี่ถ้าโดน4ตัวปุ๊บก็จะมีลูกสาวออกมา4คนเห็นไหมลูกสาวตีใหญ่เลย หน้าตาละไมคล้ายก้อย
Oh,
คล้ายกันมาก
my plans have yet to be realized.
ไปค่ะอ่ะต่อไป ท่าสอง เป็นการเรียกมังกรออกมา ศัตรูที่โดนจะโดนยก จะลอยขึ้นมานะคะเป็นซีซีท่านี้ ลอยได้ลอยได้ แต่ที่จะไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับไม่โดน ลอยได้มันลอยได้ แล้วก็ท่าสามปาไปปึ้งไม่มีอะไรนี่ปาไปข้างหน้า นะคะจะสังเกตเห็นว่าทุกท่าที่ใช้จะมี mark อยู่บนหัว นะคะ
Embrace the burning shroud.
แต่ละท่า mark จะลวดลายไม่เหมือนกัน mark จะต่างกันเราสามารถเก็บ mark ได้ทั้งหมด5 mark นะคะ mark สามารถใช้กับ ulti อันนี้ก็
Power is with those that can take it.
ulti กดแล้วตีดาบ3ที ประมาณนี้นะคะซึ่ง mark เนี่ยสามารถใช้กับ ulti ได้อ่ะเดี๋ยวจะมาเก็บ mark อ่ะสีแดงท่าหนึ่งอ่ะได้ mark 1อัน สีแดงท่าหนึ่ง ท่าสีเขียว จะ mark 2อันอ่ะสีม่วง mark 3อันเห็นบนหัวไหมเห็นบนหัวไหมเห็นบนหัวไหมจะมี mark อ่ะ mark 4อัน mark 5อันแล้วถ้าเราใช้ ulti กดไปปุ๊บ มันจะมีการ burn
Face the wrath of a sovereign storm.
ถ้า ศัตรูติด mark บนหัวเวลาเรากด ulti ที่เป็นกรวยออกมาข้างหน้านางจะ burn damage นะคะ เกมจริงเลยค่ะกระเทย เป็นการเล่นตาแรกของฉัน ฉันต้องสู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่านะฉันยกนะคะ ที่มามีเมอร์ลินนี่ค่ะอ๋อมากับอาจารย์ อาจารย์มาด้วยกันฉันเป็นลูกศิษย์ นี่เนี่ยสีม่วงไปปล่อยลูกสาวไปตบมัน เออวิ่งไม่โดนไม่โดนหอย ตอนนี้นะคะ map arena นะคะก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะเมื่อก่อนจะเหมือนอยู่โลกใต้น้ำตอนนี้กลับมาสว่างเหมือนเดิมนะคะเราไม่อยู่ใต้น้ำแล้วมีแสงเรืองๆของแสงอาทิตย์ส่องมาเหมือนเดิม โอ้ยอีนี่อีนี่อีนี่ อันนี้ แน่
Taste the wicked blade.
โดนไหม อ๋อดอกกุหลาบดอกกุหลาบ อุ้ยนี่ก็ปล่อยดอกไม้ไม่หยุดเลย ดอกไม้ของดีเพอร์เซฟานี่ แน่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 ดอกไม้ดอกไม้มาอีกแล้ว เอ๊ะดอกไม้หล่อนเยอะจังนะ อ่ะยกก้อนมีหอยมีมูล มันนี่ มูล
An enemy has been slain.
หอยรอด อันติค่ะ
Power is for those who take it.
เปียง
I would have given you that kill.
เปียง อุ้ยมันไม่ตายอ่ะ
<laughs>
อย่านะฉันยกนะ ยะ
Arise and crush them.
ยกค่ะว้ายฉันโดนฉันโดนไอ้แล้วฉันตกตึกไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยคุณพระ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 ไปเลยค่ะว้ายไอ้โดนขังกันเนี่ย โอ้ ย
You have been slain.
นี่ลายนะคะมาขังกรงหมาฉัน เนี่ย
An ally has been slain.
ก่อนมันปาพืชผักสวนครัวใส่ฉันที่คุณไซฟเน่ นิสัยไม่ดี มา จะไปเอางานคืน หนูจะไปเอางานเกิน นั่นนั่นนั่นปล่อยดอกไม้เก่งปล่อยดอกไม้ไม่โยด แน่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  อีเจนุชอีเจนุชอีเจนุชเห็นไอ้
A spell most sinister.
อีเจนุช ลายนะอีเจนุชเนี่ย
An enemy has been
Embrace the burning
ปาเลยค่ะ
slain.
shroud.
อย่านะฉันปล่อยพลังนะ
Taste the wicked blade.
นี่ไง ปาไปค่ะไม่โดน อย่านะ โดนปล่อยเลยก็ไม่โดน ไปค่ะลูกไม่โดนอีกหอย <laughs> โอยโอย ติเนี่ยติ
I would have given you that kill.
ว้าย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 ไม่ได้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 มันเยอะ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 เยอะ
<laughs>
นี่นะ ถอยก่อนค่ะเดี๋ยวตุยค่ะ อะไรมันตามมาคะ เว้ยเนี่ยตีเพื่อนฉัน ตีคีก่อนไม่โดน ไว้
Their wickedness has no bounds.
หลังหัก เลย ไปแล้วค่ะไม่อยู่แล้วค่ะหอยไหมค่ะ
Their lives are all forfeit.
อุ้ยนี่มาทำอะไรคะอีเจนุชมาทำอะไรอีเจนุชแน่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 ฉันไม่โดนให้เธอโดนพลังหรอกนะยะ
A spell most sinister!
นี่แน่ อะไรคะอะไรคะ อุ้ยเพื่อนเข้าแล้วเพื่อนเข้าแล้วไปค่ะ ทีมเราก็พิมพ์กันไม่หยุดเลยนะคะข้างล่างอะค่ะ นี่แน่อัน ตี้
Face the wrath of power to those
ไปยังไปยังไปยังไอ้น่าจะตายแล้ววะโอ้ยพลังไม่ถึงหีปอบ
take it. Taste the wicked blade!
ถอยไม่โดน ถอยมาถอยมา ว้ายมาโดนมา ถอยดีนะคะฉันมีล้างซีซีจะตายแน่ ไปก่อน นี่มันไม่หยุดเลย เฮ้ยนี่มันไม่หยุดเลยมาเอามันดิอีหอยมันไปตีเพื่อนเราแล้วเอามันไม่หยุดเลยมันไม่หยุดเลย รถอาร์ ตี้เรารถ
Can hold you back.
A spell most sinister!
ไปค่ะไปค่ะกลับก่อนอีหอยเดี๋ยวตุย ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะคะเป็นการเล่นตาแรก พยายามอย่าตายเยอะ เดี๋ยวโดนพิมพ์ด่า
Power can be taken.
ทีมเรามันพิมพ์กันไม่หยุดเลย เมานะคะก่อนเริ่มเกมตอนเลือกตัวละครเหมือนกับนางมีดราม่านะ อุ้ยตกตึกตกตึก คือทีมฉันไม่มีดราม่ากันตอนเลือกตัวละครค่ะ นะคะมันพิมพ์ด่ากันค่ะแต่ฉันอัดคลิปไม่ทันเฮ้อ นี่แน่ไม่โดนไม่โดนไม่โดน อะไรกันอะไรกันอะไรกันนี่แน่ อีนั่นน่าจะเอานะอีนั่นน่ะอู้เริ่มมันน้อยแล้วเริ่มมันน้อยแล้ว โอ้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  โอ้ยโอ้ยดอกไม้นี่ก็เดินจังเลย โอ้ยโอ้ยอ้า
May have given you that kill.
ย อ้า
<laughs>
ยตายแน่ฉันตายแน่อ้ายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
You will have a chance to avenge them.
ด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยกล้วยมากกล้วยมากรอดเว้ยไม่ตุยค่ะ
This is nothing.
เกือบตุย หีเว้ยเว้ยมันจะมาฉันมันจะมาฉัน
I will be.
โอ้ยหอยกล้วยหอยกล้วยมากค่ะ
It was not your fault.
โอ้ย
Their lives are all forfeit.
เกือบกล้วยหัก ไหนไหนเมื่อกี้ใครทำอะไรฉันหน่อย
Their wickedness has no
A
นี่แน่
bounds.
spell most sinister!
โอ้ยตกตึกตกตึกอ๋อฉันตกตึกตัวเองโอ้ยนั่นแรงมากอีเจนุชแรงมาก ยกก่อนหนึ่งที ทวน โอ้ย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 
Taste the wicked blade!
นี่แน่
An ally has been slain.
โดนลวงอะเพื่อนโดนลวงอะโอ้ดอกไม้โอ้ยดอกไม้กัด โอ้ยนี่ก็ปล่อยพลังไม่หยุด รำคาญอีเจนุชจังเลยนี่ก็ปล่อยดอกไม้ไม่หยุดเนี่ยโอ๊ยโดนดอกไม้กันโอ๊ย
A spell most sinister.
ดอกไม้เยอะเหลือเกิน หอยหอยหอยอีนี่มันจะมาหมุนปั่นปั่น ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวขอออก relic หน่อยนะคะ ป้องกันตัวเองหน่อยนะคะ มาเลี้ยว นี่
Taste the wicked blade.
ปล่อยไม่โดนโอ้ยเพื่อนคะใจเย็นเพื่อนเขาอย่างนี้เลยเหรอ เคลียร์คีก่อนนะคะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
An enemy has been slain.
A spell most sinister.
นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย
I would have given you that kill. <laughs>
ไอ้ยะ
An enemy has
ไอ้แน่โอ้ ได้คิวสักที ค่ะ
wickedness has no bounds.
หอยกล้วย คิวแรกของเกม นี้ ของเกมนี้ของฉัน โอ้ดอกไม้เดินเก่ง โอ้ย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 เออ อย่านะ slow แล้วนะวางบอร์ด slow แล้วนะ หนีไปหนีไปหนีไป อ๋ออ๋อติดติดติด ถ้าวับสีแดงนะคะเธออุ้ยตรงนั้นทำอะไรกันนะมาช่วยเราว่า
Taste the wicked blade.
นี่แน่ นี่ไปลูกสาวไปจิกมันลูก
Arise and crush them.
ฉันชอบปล่อยท่าหนึ่งที่เป็นสีม่วงเพราะมีลูกสาวมา จิก
Embrace the burning shroud.
เอาไงเพื่อนจะเข้าไหม เอ๊ะดอกไม้นี่แบบอะไรเนี่ย สำคัญดอกไม้ว่าเซฟาเน่ ปล่อยพลังก็ไม่โดน อีหอยอย่าเข้ามาฉันยกนะยะเฮ้ยยกไม่โดน โอ้ยโอ้ยอีเจนุสอีเจนุสลายมากอีเจนุส เอามากินเออลูกสาวจิกมันลง กินเออโอ้โห โดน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 ต้นไม้จิก หน่อยเดี๋ยวเคลียร์คีบกันกระเทย
Draco Mortis.
I would have given you that kill.
เออ
<laughs>
เออเคลียร์คีบแป๊บมาช่วยแล้วมา
It was not your fault.
โอ้ยเขาไปทำอะไรกันตรงนั้น
Curse of agony.
ลึกเกินไปไหมครับพวกหล่อนเนี่ยโอ้โห ไปดีกว่ากระเทยถอยเถอะพวกเธอถอยไหมไม่ไหวแล้วนะมันเต็มเลยไปแล้วค่ะอีหอย
Fortune is upon.
ไล่
Nothing can hold you back.
หลังมาแล้ว มาไล่หลังมาแล้ว อย่าเข้ามานะเต็มเลยหอยถอยเถอะถอยเถอะถอยเถอะ ถอยห่างถอยห่างถอยห่างห้ามผลนะคะถอยห่าง ออกของ ค่ะออกของค่ะ
Power can be taken or bought.
ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาอีกระเทยตีตัวใหญ่ก่อน อะไรกันเดี๋ยวพวกเนี้ยฮะ
A spell most sinister.
เออ แป๊บนึงเคลียร์เคลียร์โย
Arise and crush them!
บวกกันไม่หยุดเลยโอ้ตกตึกตกตึก เออไอ้ โอ้ดอกไม้ดอกไม้ ดอกไม้เต็มเลย นี่นะ
Embrace the burning shroud!
อันติเลยแล้วกัน
You will have a chance to avenge this later.
เฮีย เฮีย เฮียวันไม่จะตายแล้ววะอ้ายตกตึก อ้าย โอ้โหอีบ้าตกตึก อ้าย
Oh, my plans have yet to be realized.
อ้ายอีเจนุช
An enemy has been slain.
อีเจนุ ช อีเจนุชมันยิงฉัน อีเจนุชลายมากอีเจนุชลายมากอีเจนุช ก่อน
Wow, you may soon reach enlightenment.
เกี่ยอีเจนุช เดี๋ยวอีเจนุชอยู่ไหนเมื่อกี้มายิงหลังฉันอยู่ไหนฉันจะเล็งตลอดเลยเดี๋ยวบาดเลือดแค้นก่อนหนึ่ง
Call me daddy.
นั่นๆปล่อยพลังใส่เพื่อนฉันเหรอปล่อยใส่เมอร์ลินเหรอเมอร์ลินเป็นอาจารย์ของฉันนะไม่ได้นะฉันปล่อยพลังใส่ลมเวอร์ ปล่อยพลังใส่ลมเก่งอู้
Taste the wicked blade!
ไม่โดนอีกโอ๊ยฉันปล่อยอะไรก็ไม่โดนเลยฉันน่ามาลองฉันเนี่ย เธอถอยเธอ
I would have given you that kill.
ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน
<laughs>
ไอ้อีนี่มันเอาว่ะอีนี่มันเอาว่ะเอาไม่หยุดเลย ว่ะอีนี่มันเอาว่ะ
It was not your fault.
อีนี่มันเอา
Nicely done, my dear friend.
ว่ะ คืออะไร999เดี๋ยวนี้คนนะคะก็เธอ
An ally has been slain.
อีเจนุสมันเอาอีกแล้วมันฆ่าอาจารย์ของฉันเมื่อกี้มันฆ่าฉันแล้วมันก็ฆ่าอาจารย์ของฉันอีเจนุส ออกของกันค่ะ
Their lives are all forfeit.
An enemy has been slain.
นี่แน่
The wicked blade!
นี่แน่อุ้ย ฉันยิงไม่หยุดเลย อ๋ออีมูนทำไมนะ
A spell most sinister!
อันนี้ไป กิน พลังฉันเบาจัง โอ๊ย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 ถอยมาถอยมา เธอ
Their wickedness has no bounds.
ปล่อยตีไม่ได้อ่ะ
I would have given you that kill. <laughs> An enemy has been slain.
โอ๊ยโอ๊ยเลือดน้อยแล้วถอยมาก่อน เข้ามาทำไมถอยมา ฉันก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วนะ
Draco Mortis!
ชิบหาย แล้ว
An ally has been slain.
ว้า ยมันตามฉันมาแล้ว ถอยมา อีกระถอยมาเดี๋ยวตุย เอายังไงฉันจะไปซื้อของ ออกกันไม่หยุดเลยเงินจะค้างอยู่ 1,500 เนี่ย
I would have given you that kill. <laughs>
ทีนี้มาทำอะไรมารวมเพื่อนเราแล้ว มันมารวมเพื่อนเราแล้ว โอ้ยปล่อยพลังก็ไม่โดน ตีปกติเลยกันอ่ะช่วยอ่ะหอยช่วยอะไรไม่ได้เลย
Two down. Good fortune upon you.
ว้ายมันจะไปตีเพื่อนเราใหญ่แล้ว หอยกระเด็นไปก่อนหอยไม่โดนอ๋อจะปล่อยอะไรก็ไม่โดนบ้านี่นะไอ้เมอร์ลินได้ คิวไปเฉยเลย
Enemy has been slain.
อ๋อ อีทางซ้ายทำอะไรกันคะอีทางซ้ายทำอะไรกันคะ ให้ช่วยไหมคะ ขอออกของนะคะอีหอยเงินค้างอยู่ 2,000 กว่า
Power can be taken or bought.
ตัวนี้จะว่าไปก็เล่นไม่ยากนะเล่นง่ายนะแต่ว่า มันไม่มีท่าหนีเธอ ท่าหนีแบบไม่มีเลย โอ้โอ้ เออ ไม่โดนอีก ฉันไม่ค่อยได้เล่น Smite นะเดือนนึงจะเล่นสักทีสองทีปล่อยอะไรไม่ค่อยโดนเลย
Nothing can hold you back.
<laughs> นี่ไง อีหอยยกนะเออยกก็ไม่โดนโง่จริงกระเทย
Arise and crush them!
It was not your fault.
เออ ว้ายตายห่ากันหมดแล้
You may soon reach it.
ว ก็ถอยเถอะเมอร์ลินไป
Nothing can hold you back.
อาจารย์ ท่านอาจารย์วิ่งเถอะ เออ
Draco Mortis!
You will have a chance to avenge them later.
อะ ท่านอาจารย์เมอร์ลินวิ่งเด้ออย่าเข้ามา ตาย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 แล้วช่วยด้วย ตกตึกกับแบบเด้อ ผีปอบ
I thought I would have given you that kill.
ตกตึกจนตุย
<laughs>
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฉันรำคาญอีเจนุชมากเลยอ่ะอีหอยมันแรงอ่ะ เออเฮียม้าเราลด
Double kill.
เฮียม้าเราลด ไป วู้เพื่อนเขาแล้วเพื่อนเขาแล้วเพื่อนเขาแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนอีหอยใจเย็นใจเย็นเย็น
A spell most sinister!
อ๋อมีคนตกตึกมีคนตกตึกอุ้ยแรงมากอุ้ยเจมาตกตึกระวังมันปาแสงมาแล้วอุ้ย อุ้ยดีนะคะไม่โดนระเบิดปรมาณูของอี เจนุช
Their lives are all forfeit.
ของจะเต็มแล้วไปแล้ว เกมสูสีมากเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
An enemy has been slain.
นี่ลายอ่ะเดี๋ยวก่อน โอ้ยมีดอกไม้ลายมากเลยถอยก่อนไปอย่ายุ่งกับ
Face the wrath of a sorceress scorned!
ฉัน อุ้ยอุ้ยกล้วยมากกล้วยมากกล้วยมากถอยก่อนอีกถอยเดี๋ยวตุ้ยเดี๋ยวตุ้ยเดี๋ยวตุ้ย มาแล้วมาแล้ว อย่าเอาไป ถอยมาก่อน
My plans have yet to be
โอ้ยโอ้ ยโอ้ยเจนุชจะตายแล้ววะ อี หอยมันกลับบ้าน
I would have given you that kill. <laughs>
มันวาร์ปกลับบ้าน แรงมาก นี่แน่ อุ้ย ไปแล้วโอ้ยนี่ปล่อยพลังโอ้โหแรงมากแรงมากอีมาโดนไปครึ่งหลอดอีหอยโอ้ย แซงอะไร อีเจนุชไม่หยุดเลย ปล่อยผ่านหน้าใช่ไหมเลย เออเอามันเข้าว่ะมันเข้า ระวังวีเจนุชมันเก็บเพื่อนเราไปอีเจมาแล้วโดยอีเจนุชเก็บ
An ally has been slain.
ฉันจะทำอะไรได้บ้าง
Good fortune is upon.
ไอ้ เดี๋ยว
Nothing can hold you back.
เอาปล่อยไม่โดนเลยฉันอ่ะ เอาอย่างนี้แหละเอาไม่โดนอีกอ้อยอะไรก็ไม่โดนถอยมาก่อนไอ้ตกตึกไอ้
No wickedness has no bounds.
บัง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 ดิบังบังบังจะตายไอ้ ตายไม่ได้ดูเสียแต้มแป๊บนึงเติมเลือด
An enemy has been
อยู่ รอ
Power can be
slain.
เดี๋ยว
taken.
มาแล้วอย่าตายนะดูเสียแต้ม10-5แล้วไอ้ นี่ไอ้ เอามาดิอย่าตายดิไอ้นี่นะอย่าเข้ามา โอ้ถอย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 ก่อนถอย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 ก่อนไอ้มันมาไม่หยุดเลยมันมาไม่หยุดเลยกันเฮ้ยนี่นะ
It was
นี่นะนี่นะ อ้าว
An ally has been slain.
โอ้ยนิดเดียวเองอ่ะ0-4อ่ะอะไรแวะ หอยกล้วยฉันทำ damage อุ้ย damage ฉันมีแค่นี้เหรอ <laughs> damage ฉันน้อยจังเลยน่ารักแหม damage น่ารักเหมือนคนเล่นเลยนะคะ โอเคแล้วนี่คือตัวใหม่ค่ะ